ถ้าดูเนี่ยทุกอย่างที่เกิดขึ้นกับผมเนี่ยมันเป็นความบังเอิญทั้งสิ้นมันเป็นสิ่งที่ไม่ได้วางแผนไว้ก่อนเพียงแค่ว่าถ้าคุณกำลังคิดว่าผมเป็น role model หรือกำลังคิดว่าผมประสบความสำเร็จเนี่ยถามว่าพี่หนึ่งทำอะไรวะถึงเป็นอย่างนั้นได้ผมบอกเลยว่าผมแค่ยอมรับความจริงเฉยๆไม่ว่าจะเกิดเหตุร้ายกับผมเนี่ยผมก็เอาสิ่งที่เป็นเหตุร้ายเนี่ยมาพลิกให้เป็นประโยชน์หรือแม้กระทั่งเหตุร้ายอย่างเกิดเหตุร้ายเรื่องของการเงินอย่างเงี้ยผมก็พลิกเอามาใช้เป็นอุปกรณ์หรือแม้กระทั่งผมเกิดเหตุบ้าบออะไรก็ตามที่เหตุร้ายเนี่ยผมไม่เคยคิดว่าแม่งจะต้องเป็นปัญหาผมก็คิดว่าจะใช้ประโยชน์จากนั้นได้ยังไงเสมอเพราะว่ามันไม่มีอะไรหรอกครับที่มันมีแต่ข้อเสียและมันก็ไม่มีอะไรเหมือนกันที่มีแต่ข้อดี ผมชื่อหนึ่งนะครับจริงๆชื่อเต็มผมชื่อดร.พงศ์ธร ธาราชัยนะ
ก่อนจะมาเป็นปปรวยกว่าย่อมดีกว่าคุณหนึ่งทำอะไรยังไงมาก่อนครับ
คือผมมาเป็นเด็กเรียนมาตั้งแต่เด็กก็จบวิศวะจุฬาหลังจากนั้นเราก็เลยไปเรียนต่อที่อเมริกาผมก็เรียนที่เดียวกับอาจารย์ชัชชาติก็เรียนที่อ
อืม
บานาแชมเปญแล้วก็ไปเรียนจบปริญญาเอกที่ญี่ปุ่นบ้านเราไม่ได้เป็นบ้านคนรวยนะครับแต่ว่าตอนที่ไปเรียนญี่ปุ่นนะมันดีตรงที่ว่ามันได้เงินทุนบอนบูโชครับเขาได้เงินอยู่ที่ 189,000 เยนต่อเดือนแล้วก็ได้แบบไม่ต้องใช้คืนแล้วก็ค่าเล่าเรียนก็ฟรีด้วยตอนนั้นก็หาร3เอาก็ตกอยู่ที่ 60,000 กว่าบาทณเวลานั้นคือปี 2000 นะ 60,000 กว่าบาทณปี
ครับ
2000 นี่ถือว่าเทพมากๆนะครับ
ใช่ครับ
ช่วงนั้นถ้าใครที่เข้าตลาดทุนนะรวยทุกคนแหละครับเป็นเทพกันหมดแล้วคือเทพที่เห็นอยู่ปัจจุบันนี้ก็ส่วนใหญ่ 90% เลยเกิดมาจากยุคนั้นแหละผมก็โชคดีที่ผมมีเงินจากตรงนั้นเนี่ยตรงที่ไปเรียนนี่แหละเราก็เล่นหุ้นไปเรื่อยๆทำไปเล่นหุ้นไปเรื่อยๆแล้วเราก็ได้เงินเยอะประมาณหนึ่งเลยกลับมาก็ทำงานผมก็ทำงานเป็นวิศวกรนี่แหละครับแล้วปัจจุบันถ้าถามว่ายังเป็นนักลงทุนอยู่หรือเปล่าเงินที่ได้ส่วนใหญ่มาจากไหนก็มาจากการลงทุน
จากนักลงทุน มาเป็นผู้บริหารบริษัทมหาชน
<laughs>
เริ่มขึ้นได้ยังไงครับ
ก็เพราะว่าผมอยากมีหุ้นของตัวเอง
ครับ
มันเป็นความฝันที่เราคิดว่าจะไม่เคยทำได้นะครับในชีวิตนี้นะผมทำอะไรไปจนเกินไปจนกว่าที่เราคิดไว้ว่าจะทำได้หมดแล้วนะเยอะมากเลยนะครับไอ้การบริษัทเข้าตลาดหลักทรัพย์ก็ถือเป็นหนึ่งในนั้นเหมือนกัน
ปปรวยกว่าย่อมดีกว่าคืออะไรอะครับผม
ปปย่อมาจากป๊าป๋าเพราะจริงๆเป็นช่องที่ลอกมาจากช่องคนอื่นอีกทีตอนนั้นมันใกล้ๆโควิดแล้วไปทำงานอสังหาริมทรัพย์ที่ภูเก็ตแล้วก็เป็นวิลล่าระดับ high-end เราก็พยายามที่จะให้คนรู้จักมันทำการตลาดแล้วก็ไปจ้างลูกน้องเราที่เป็นสาย influ ตอนนั้นเขาเริ่มใช้ influ แล้วปี 2019 2018 เขาก็เริ่มแต่เขายังอยู่ใน format ของ YouTube กับเป็น Facebook อะไรกันอยู่แล้วก็มันก็มีคอร์สจัดโดยกับการอิสระของผมชื่อพี่ซิดนีย์เขาเป็นคนจัดหลักสูตร Ultra Wealth เขาจัดหลักสูตรที่ชื่อว่า Ultra Influencer ผมก็ไปนั่งเรียนด้วยแต่ผมไม่ได้ไปเป็นนักเรียนนะก็จะมีพี่ตีโอเดี๋ยวนี้เขาทำเป็นแบบ Multi Channel Network เขาขายของเก่งมากเขาเป็นอาจารย์เราเหมือนกันแต่คือผมไปนั่ง sit in เพราะผมส่งนักเรียนไปเรียนแล้วก็ไปใช้ TikTok แล้วก็ไปลองเปิด Account ดูผมก็เลยมี Account ทำเล่นแล้วก็มีน้องที่เป็นแฟนเก่าเราที่เป็นแฟนเก่าคนสำคัญที่ทำให้ชีวิตเราเปลี่ยนถ้าไม่มีเขาเราก็ไม่ดังพูดประมาณนี้ดีกว่าต้องบอกเลยว่าต้องขอบคุณมากที่ทิ้งเราไปเราเลยดังเพราะผมขอบคุณทุกทีเวลาใครถามว่ามันยังไงผมก็เล่ามันก็จะมีคนมาถามว่าทำไมเราเล่าเรื่องนี้ทุกทีเพราะเรื่องนี้คือความจริงมันก็ถามกี่ทีมันก็ตอบเหมือนเดิมว่าช่องเราเกิดขึ้นได้ยังไงแล้วก็บอกว่าก็ไปลอกเขามาก็คือเราลอกแฟนเก่าเราคนนี้แหละที่เขาเป็น influ แล้วเขาก็ไปเรียนเขาเป็นลูกศิษย์ที่เราไปส่งเสร็จแล้วเขาว่ารวยกว่าย่อมดีกว่าเนี่ยมันเกิดจากคำคมที่ว่าวันนั้นผมก็ทำคลิปเล่น ผมทำคอนเทนต์มาแป๊บหนึ่งมันก็จะเริ่มโดนพวกแก๊งของเพื่อนของ ex เขาจะมากวนเราแล้วเขาจะมาด่าเราแล้วเขาจะพูดว่าคิดว่าใช้เงินซื้อความรักได้เหรอประมาณนี้ซึ่งผมก็แค่บอกว่าถ้าคุณคิดว่าเงินซื้อความรักไม่ได้แปลว่าคุณไม่มีเงินเพราะว่าเงินน่ะมันทำให้คุณมี
อืม อืม
space and time มากกว่าซึ่งไอ้ space and time เนี่ยมันสามารถพาคนที่เรารักเนี่ยหรือคนที่เราอยากจะรักเนี่ยเข้าไปอยู่ในบรรยากาศที่สร้างความรักขึ้นมาได้เพราะฉะนั้นก็คือว่ารวยกว่าย่อมดีกว่าผมก็พูดประมาณนี้ไอ้คลิปนี้มันก็เริ่มเป็นไวรัลแล้วก็มีคนใช้
ครับ
quote ของผมแล้วก็แชร์เยอะมากคือก๊อปเสียงไปใช้ครับแต่เดิมมันไม่ได้ชื่อรวยกว่าย่อมดีกว่ามาตั้งแต่แรกนะมันชื่อช่องพงธรเฉยๆชื่อมันชื่อจริงอะจนกระทั่งมันเกิดนี่เป็นไวรัลมันก็เลยใช้เป็นแท็กว่ารวยกว่าย่อมดีกว่าใช้มาเรื่อยๆก็สนุก
มีคนรู้จักอย่างครับตอนนั้น
หลักร้อยแบบ <laughs> มีคนรู้จักเขามีคนรู้จักแต่เขาไม่รู้จักผมในฐานะปปเขารู้จักผมในฐานะดร.พงศ์ธรท่าน CEO ของบริษัทมหาชนไงแล้วผมก็เป็นกรรมการของสมาคมอะไรหลายๆอย่างที่มีชื่อเสียงแล้วก็มีชื่อดีนะครับจนกระทั่งตอนนี้พอผมเป็น
อืม
influ เลยผมเป็นดาว TikTok แต่ผมไม่ไปเข้ากรรมการสมาคมเลยเพราะผมกลัวทำให้สมาคมเขาเสื่อมเสียสมัยก่อนเราเป็นคนอย่างนั้นนะครับเราก็มีชื่อเสียงปัจจุบันก็ยังมีไม่ใช่ไม่มีเพียงแค่ว่ามันมีชื่อเสียงด้าน influ มันมากบมันไงแม้กระทั่งพี่ปิ๊บก็ยังไม่เรียกชื่อผมเลยเพราะว่าทุกคนแม่งก็เรียกชื่อปปใช่ไหมเพราะว่ามันดังจนกบชื่อเราไปไงจนคนจำไม่ได้ว่าจริงๆแล้วพี่หนึ่งเขาเป็นยังไงกันแน่เขาก็ลืมไปแล้วว่าจริงๆแล้วผมเป็นคนมีความรู้อย่างขั้นสูงมากแล้วก็สามารถทำ
ครับครับ
อะไรที่ดีๆได้เขามัวแต่ให้ผมไปเลี้ยงเด็กอยู่ไงนึกออกปะ
ครับ อ๋อ
แต่พอผมไปถ่ายกับผู้หญิงให้ผมไปรีวิวพริตตี้อย่างเงี้ยให้ไปงานแข่งรถซึ่งมันก็ดีนะ
ครับ ชอบใช่ไหมครับ
ชอบครับผม
<laughs>
เขาบอกให้ผมไปรีวิวพริตตี้ผมว่าชอบผมว่าดีใจมากเพราะว่าปกติเราไปดูพริตตี้ต้องเสียเงินไงคือตอนนี้ไม่เลยครับผมไม่ต้องเสียเงินผมไปดูพริตตี้เนี่ยผมต้องได้เงินครับผมว่ามันเป็นอาชีพที่ดีมากเกิดทำให้เราเปลี่ยนรายจ่ายเป็นรายได้อะ
คลิปไหนที่ทำให้ชีวิตเราเปลี่ยนมากลายเป็นปอปอ
มันคือคลิปเลี้ยงเด็กครับก็คือคลิปที่เอาเงินมานับก่อนหน้านั้นเราเอาเงินมานับอยู่แล้วนะเพียงแค่ว่าไอ้คลิปนั้นมันดังมากเพราะว่ามันมีเงินนับเยอะด้วยคือปกติผมก็เอานับเงินหลักแสนหลักล้านก็หยิบมานับเฉยๆอันนั้นผมก็หยิบเงินออกมาแล้วแล้วบังเอิญมันมีเรื่องพอดีเพราะว่าปกติเราเล่าข่าวไงคือผมก็จะเล่าข่าวเล่าเรื่องหุ้นณวันก่อนหน้าวันที่จะเป็นคลิปไวรัลเนี่ยวันนั้นเราก็มี follower อยู่ 200,000 300,000 อยู่แล้วเราไม่ได้มาจากศูนย์นะคนไลค์อยู่ที่3ล้านกว่าไลค์อยู่แล้วครับแล้วก็มีคลิปนั้นซึ่งมันเกิดจากเรื่องของตอนที่เขามีการเลือกตั้งกันเรื่องของพรรคเพื่อไทยท่านหัวหน้าพรรคเพื่อไทยคนเก่าท่านยอยหัวหน้าพรรคเพื่อไทยคนนี้เขาเป็นคนเก่าคนแก่ของท่านสทรมาก่อนเขาก็อยู่ปลัดกระทรวงมหาดไทยซึ่งท่านปลัดยอยก็ไปทำคดีเรื่องของที่ดินเอาพายจนท่านปลัดก็ไปอยู่ในคุกเรื่องสำคัญมันอยู่ที่มันมีข่าวลือไปบอกว่าท่านหัวหน้าพรรคเพื่อไทยเนี่ยท่านก็ไปเป็นชู้กับเมียชาวบ้านผู้ชายเนี่ยก็เลยมาฟ้องท่านหัวหน้าเพื่อที่จะให้ทำ
อืม
discredit ของพรรคเพื่อไทยนี่แหละครับแต่จริงๆเรื่องนี้มันไม่ใช่เรื่องนั้นจริงๆเรื่องไอ้ที่ผัวของคุณน่ะมาฟ้องเนี่ยมันเป็นเรื่องอย่างที่ผมเล่ามันไม่ใช่ว่าอยู่ๆคุณปิ๊บจะมาฟ้องผมมันไม่ใช่เพราะตอนนั้นผมเป็นแฟนกับผู้หญิงคนนี้อยู่แล้วผมไปตีกอล์ฟเอาพายแล้วผมก็ไปทำให้เขาสวยผมก็ไปทำ modify เหมือนที่ผมเล่าว่าทำจมูกเท่านี้เอากระเป๋าเท่านั้นทำนมเท่านี้ไป ซื้อบ้านซื้อรถซื้ออะไรเท่านั้นถูกไหมแต่แล้วผมก็เลยไปเข้าคุกพอผมเข้าคุกเสร็จปุ๊บคุณก็ไปมีแฟนข้างนอกพอคุณมีแฟนพอออกมาจากคุกผมก็ยังรักคุณอยู่ผมก็ยังเจอกันอยู่ใช่ไหมแต่แล้วพอผมเลิกให้ตังค์คุณผมไม่เอาแล้วผมเลิกแล้วผมไม่ทำแล้วผมก็ไม่เอาแล้วกูไม่เอาแล้วกูจะเกษียณเขาก็มาโมโหเขาก็เลยไปรวมหัวกันกับผัวใหม่เนี่ยมาฟ้องป๋า
อา อ๋อ
เพราะป๋าไม่มีป๋าไม่จดทะเบียนป๋าเนี่ยนะครับนอกจากว่าจะเป็นคนใจดีให้เงินเขาแล้วเลี้ยงดูจนมันสวยจนมีตังค์แล้วเนี่ยนะครับแล้วป๋าไม่ได้จดทะเบียนเพราะว่าป๋าเขาจดทะเบียนไปแล้วก็ไม่จดทะเบียนนี้ไม่ได้เขาไม่ได้จดทะเบียนส่วนที่คนที่จดทะเบียนเนี่ยมันก็มีสิทธิ์ในการฟ้องชู้ใช่ไหม
อืม ใช่ครับ
มันก็เลยมาฟ้องป๋าทั้งจริงๆไม่ใช่ป๋าเนี่ยเป็นผัวมาก่อนอีกมึงอะผัวน้อยแค่มึงมีทะเบียนไอ้กฎหมายฉบับนี้ผมขอเดี๋ยวผมไปเป็นกรรมาธิการแก้ไขกฎหมายให้นะครับกฎหมายนี้ทำให้ป๋ามีความเสี่ยงมากเลยนะเพราะว่าถ้าเกิดว่าเด็กเสือกไปแต่งงานแล้วมาฟ้องป๋าเป็นชู้เนี่ยนะครับมันไม่ยุติธรรมนะครับซึ่งเรื่องนี้ถ้าไปฟังคลิปนั้นดูดีๆจะเห็นว่าผมเล่าเรื่องนี้เป๊ะๆผมไม่ได้อยู่ๆจะมาเล่าเรื่องเลี้ยงเด็กผมมากำลังเล่าเรื่องนี้เว้ยผมก็เลยพูดว่าทำไมมีปปเกิดมาแล้วต้องมียอยอด้วยแล้วคารวะจริงๆผมก็คารวะ
อืม
ท่านยอยอ ประมาณนี้เพราะจริงๆเรื่องนี้เป็นเรื่องของยอยอไม่ใช่เรื่องปปเลยปปเป็นคนเล่าเรื่องเฉยๆปปก็ทำเรื่องคล้ายๆยอยอนี่แหละผมแต่ว่าของยอยอเขาทำเยอะกว่า
อ๋อครับ ครับอยู่ดีๆเปลี่ยนชีวิตเลยเหรอคลิปนั้นคนดูไปเท่าไรครับประมาณ
คนดูใน TikTok อยู่ที่ 17 ล้านประมาณนี้มั้งครับแต่มันก็ยังแชร์กันอยู่ทุกวันนี้นะครับตรงนั้น
โอ้ ครับ
17 ล้านแล้วยังมี Facebook อีกน่าจะเป็น 17-18 ล้านเหมือนกันนะครับไลฟ์คลิปนั้นคลิปเดียวเกินล้านเนี่ยนะครับใน TikTok อ่ะแล้วก็ไปไลฟ์คลิปนั้นคลิปเดียวใน Facebook ก็ไม่รู้เท่าไหร่เหมือนกันเพราะผมไม่ได้นับแต่มันก็ยัง run เรื่อยๆอ่ะ
มันเลยทำให้เราเห็นโมเดลว่าเราเหมาะกับทางนี้หรือเปล่าครับ
โมเดลเรื่องอะไรครับ
เรื่องเด็ก
ผมไม่ได้ทำโมเดลเรื่องเด็กเสียรวยกว่าย่อมดีกว่ามันแปลว่าพูดเรื่องเงินเพราะฉะนั้นก็พูดเรื่องเงินไปเรื่อยๆพูดเรื่องเงินอย่างเดียวเลยแล้วมันก็รวยกว่าย่อมดีกว่าเพราะฉะนั้นช่องผมนะเป็นช่องเรื่องการเงินจริงๆมันเป็นอินฟลูเอนเซอร์เป็น
อืม
finance influencer นะเราสามารถรู้ได้ครับว่าเราอะอยู่อินฟลูเอนเซอร์ฝั่งไหนกันแน่ดูจากตรงที่สปอนเซอร์ของเราถ้าสปอนเซอร์ของเราเขาเป็นสถาบันการเงินหรือเป็นธนาคารหรือเป็นแอปพลิเคชันหรือเป็นคริปโตหรือเป็นประกันเนี่ยแสดงว่าเขารู้ว่าลูกค้า audience เราเป็นกลุ่มนั้นแล้วก็ไอ้ที่เป็น sugar daddy ไม่ได้ตังค์จะได้ตังค์อะไรมาได้เอาฮาเฉยเสียภาพลักษณ์ด้วยมันไม่ใช่นี่ไม่ใช่ business model ผมอุตส่าห์เสียสละตัวเองให้แฟนคลับเขามีความสุขมันเป็น <laughs> เกียรติยศในฐานะอินฟลูเอนเซอร์ที่ทำให้แฟนคลับเขามีความสุขด้วยการเสียสละตัวเองไปเป็น
ครับ
sugar daddy
อืม
เห็นไหมครับเป็นการเสียสละมาก
ข้างนอกเป็นคนอย่างนั้นด้วยไหมครับ
ข้างนอกไม่เป็นครับไอ้ sugar daddy เนี่ยมันเกิดจากไอเดียของเพื่อนผมเลยมันชื่อหลุยตอนนั้นไปทำงานเรืออยู่นะครับที่ภูเก็ตซึ่งหลุยเนี่ยบอกว่าธุรกิจ sugar daddy หรือธุรกิจวงการ sugar daddy ของจีนเนี่ยมันปังมากมันมีธุรกิจอันนี้ที่เป็นจีนอินฟลูเอนเซอร์จีนที่ทำเรื่องนี้ได้เงินเยอะมากสปอนเซอร์เยอะมากแต่ว่าของไทยยังไม่ค่อยมีคนกล้ามาเพราะว่าเดี๋ยวจะโดนหาว่าผิดศีลธรรมร้ายแรง
อืม
ประมาณนี้เพราะฉะนั้นเขาบอกว่าช่องพี่หนึ่งเนี่ยแม่งใกล้ตรงนี้สุดแล้วแม่งใกล้แล้วมึงเลยตอนนี้มึงเป็นคนเดียวใน influ ไทยเลยที่แม่งเป็น sugar daddy
ครับ
เพราะฉะนั้นเขาเขียนสคริปต์มาเลยครับมันจะมีสคริปต์มาให้ผมว่าวันนี้มึงต้องทำเรื่องนี้นะเป็นอย่างนี้นะต้องไปอย่างนั้นนะอย่างนี้ ประมาณนั้นแล้วผมทำแล้วมันก็ดีเหมือนกันแต่มันทำให้ผมกลายเป็นอีกแบบหนึ่งแต่ว่าจากวันนั้นเนี่ยมันก็เลยเป็นสปอนเซอร์อีกแบบหนึ่งมันก็เลยกลายเป็นสปอนเซอร์ที่เป็นไลฟ์สไตล์แล้วก็มีสปอนเซอร์ที่เป็นรถแข่งแต่ผมไม่เคย positioning และไม่ใช่เป็นกลยุทธ์ของเราไม่ใช่เป็น sugar daddy กลยุทธ์นะครับถ้าดูเนี่ยทุกอย่างที่เกิดขึ้นกับผมเนี่ยมันเป็นความบังเอิญทั้งสิ้นมันเป็นสิ่งที่ไม่ได้วางแผนไว้ก่อนเพียงแค่ว่าถ้าคุณกำลังคิดว่าผมเป็น role model หรือกำลังคิดว่าผมประสบความสำเร็จเนี่ยถามว่าพี่หนึ่งทำอะไรวะถึงเป็นอย่างนั้นได้ผมบอกเลยว่าผมแค่ยอมรับความจริงเฉยๆไม่ว่าจะเกิดเหตุร้ายกับผมเนี่ยผมก็เอาสิ่งที่เป็นเหตุร้ายเนี่ยมาพลิกให้เป็นประโยชน์หรือแม้กระทั่งเหตุร้ายอย่างเกิดเหตุร้ายเรื่องของการเงินอย่างเงี้ยผมก็พลิกเอามาใช้เป็นอุปกรณ์หรือแม้กระทั่งผมเกิดเหตุบ้าบออะไรก็ตามที่เหตุร้ายเนี่ยผมไม่เคยคิดว่าแม่งจะต้องเป็นปัญหาผมก็คิดว่าจะใช้ประโยชน์จากนั้นได้ยังไงเสมอเพราะว่ามันไม่มีอะไรหรอกครับที่มันมีแต่ข้อเสียและมันก็ไม่มีอะไรเหมือนกันที่มีแต่ข้อดี
คุณหนึ่งชอบบทบาทไหนมากกว่ากันครับตอนนี้ระหว่างบทบาทผู้บริหารกับบทบาทครีเอเตอร์ครับ
ผมไม่ชอบบทบาทผู้บริหารเลยผมเบื่อผมไม่ชอบบทบาทผู้บริหารในบริษัทตลาดหลักทรัพย์ด้วยซ้ำถ้าเกิดใครถามผมว่าใครอยากจะมาเป็นก็มึงก็เป็นเลยตอนนี้ผมไม่อยากเป็นเพราะผมเป็นมาหมดแล้วแล้วผมก็รับรางวัลมาเยอะแล้วด้วยไม่อยากเป็นแล้วแล้วมันก็มีแต่ภาระทางจิตใจมันหนักนะครับภาระของความรับผิดชอบหรือภาระของการที่คุณโดนกล่าวหาเนี่ยมันหนักนะครับคนที่ทนได้เหมือนผมนะผมว่าน้อยคุณลองโดนกล่าวหาในสิ่งที่คุณไม่ได้เป็นเลยคุณลองโดนดูว่าเราไม่ได้ทำหรือเราไม่ได้เป็นแล้วเราก็โดนกล่าวหาแล้วเราก็รับผิดชอบไว้เพราะเราก็ไม่ได้เถียงอะไรผมไม่ได้เถียงไปทำไมหรือแม้กระทั่งว่าเป็นครีเอเตอร์เนี่ยก็โดนด่าทุกวันผมก็โดนด่าทุกทีแหละครับมีคลิปหลายคลิปมากที่เป็นคลิปทำให้โดนด่าแม้กระทั่งคลิปเลี้ยงเด็กก็โดนด่าเยอะด้วยแต่คนชอบเยอะกว่าคือโดยอัตราส่วนมันถ้ามีคนมา100คนเนี่ยด่าคุณไม่เกิน25คนนี่ถือว่าชนะถือว่าใช้ได้แล้วถือว่าเยี่ยม 75% คือเยี่ยมเยี่ยมแล้วเพราะฉะนั้นแปลว่าถ้าคุณมีคน100คนเขาก็ด่าคุณ25ถ้าคุณมีคนล้านคนจะมีคนอยู่ที่ 250,000 คนมาด่าคุณเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าคุณจะต้องไปหมกมุ่นกับทุกคนที่ด่าคุณเนี่ยคุณจะไม่ได้ทำอะไรเลยเพราะแม่งมัวแต่ไปตอบคอมเมนต์ด่ามันอยู่คือผมเคยทำมาทุกอย่างแล้วนะเช่นเอามันมาแขวนไว้ถ้าคุณเอามาแขวนไว้มันจะเกิดปัญหา2อย่างเรื่องที่1ก็คือว่าระบบจะมองว่าคุณทำผิดเพราะคุณไปบูลลี่เขาคลิปของคุณก็จะโดนแบนซึ่งผมโดนแบนไปหลายคลิปมาก TikTok ปัจจุบันเนี่ยคะแนนช่อง TikTok ผมห่วยมากผมไม่สามารถที่จะ boost หรืออะไรผมได้เลยติดลบจนแบบเขาบล็อกไป10ปีไปจนถึงพฤษภาคมปี2034ครับเรื่องที่2ครับคนที่เป็นแฟนคลับของเราเนี่ยคนที่เขารักเราอีกอยู่ 75% เนี่ยเขาจะเห็นว่าทำไมมึงเป็นแบบนี้เขาจะรู้สึกว่าผิดหวังทำไมเราถึงทำแบบนั้นเราเป็นคนดีเราไม่ควรจะไปหยิบคนอื่นมาตึงเอาไว้สิเราไม่ควรทำคือผมทำมาแล้วนะผมถึงรู้ว่าเราไม่ควรทำเพราะว่ามันไม่ประโยชน์กับเราเราไปด่าเขาทำไมไปตึงมันไว้ทำไมไม่เกิดประโยชน์อะไรกับผมเลยในการที่ไปด่าเขาไว้อย่างมากก็แค่รู้สึกว่ามันต่อยกูกูเลยต้องต่อยกลับเหมือนมันก็ไม่ใช่มันต่อยเราก็เรื่องของมึง
สิ่งที่ภูมิใจที่สุดช่วงที่ทำครีเอเตอร์คืออะไรครับ
ผมภูมิใจทุกทีแหละครับปกติผมเป็นคนภูมิใจในตัวเองมากเลยไงคือผมอาจจะเป็น confident เวอร์เกินไปเป็นแบบมีความมั่นใจสูงมากผมก็เลยไม่รู้ว่าภูมิใจอะไรมันก็ภูมิใจคือปัจจุบันนี้เราทำได้เกินสิ่งที่เราตั้งเป้าไว้อยู่แล้วเนี่ยตอนนี้เวลาเราภูมิใจเนี่ยเราต้องภูมิใจตรงนักเรียนเรามากกว่าคือถ้าเกิดนักเรียนเราเขาทำได้ดีเนี่ยผมก็จะภูมิใจ
แล้วสิ่งที่ fail ในฐานะครีเอเตอร์ครับ
ก็บางทีผมก็น้อยใจเหมือนกันว่าจะมาด่ากูทำไมผมยังไม่ทันทำอะไรเลยตอนนี้ยังไม่รู้สึกอยากเลิกทำตอนนี้มันก็รู้สึกขี้เกียจทำแต่ว่ามันเหมือนเป็น routine นะครับตอนนี้ fail เดี๋ยวนี้ถ่ายรูปกับใครเนี่ยนะครับบางทีก็อาจจะโดนด่าฟรีก็ได้นะซึ่งผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่ามันจะด่ากูทำไมกูแค่ไปถ่ายรูปเฉยๆผมแค่เจอคนดังผมก็เลยถ่ายรูปผมไปเจอใครกูก็ถ่ายรูปน้องๆขอให้ลบคลิปก็
ครับ
fail ครับเพราะว่าเวลาคลิปมันอยู่ในเราแล้วเนี่ยมันเป็นส่วนหนึ่งของตัวตนของเราไงผมไม่ลบนะต่อให้คุณบอกให้ผมลบนะผมก็แค่ปิด private เฉยๆแต่ผมก็ยังปล่อยไว้อยู่เหมือนเดิมคลิปของคุณนะมันอยู่เสมอคุณไม่สามารถที่จะลบมันออกไปได้หรอก
ครับ คุณหนึ่งทำคอนเทนต์ตั้งแต่ต้นจนปัจจุบันนี้กี่ปีแล้วอะครับ
4 ปีป่ะ
บทเรียนสำคัญที่สุดที่ได้รับจากการทำคอนเทนต์นะครับคืออะไรครับ
ตอนบทเรียนสำคัญนะครับก็เรื่องที่หนึ่งคือมันคอนเทนต์เราเปลี่ยนแปลงตลอดเพราะระบบก็เปลี่ยนแปลงด้วยการที่เราทำคอนเทนต์เนี่ยทำให้เรามีการเรียนรู้ตลอดเวลาผมบอกเลยว่าส่วนหนึ่งที่ผมมีการพัฒนาอยู่สม่ำเสมอเนี่ยเป็นเพราะว่าผมมีการทำคอนเทนต์เสมอและผมก็มีการพบปะผู้คนใหม่ๆเสมอการที่เราอยู่ได้นานๆเนี่ยเราปรับตัวเสมออันนั้นคือบทเรียนส่วนในเรื่องที่2คือเรื่องของการโดนด่าเป็นเรื่องปกติก็อย่าไปยุ่งกับมันอย่ามาเป็นอารมณ์อันนี้คือบทเรียนคนที่ด่าคนอื่นอยู่ได้ไม่นานหรอกครับไม่ว่าจะแซะหรือด่าคนอื่นอะไรก็ตามเนี่ยเป็นสิ่งที่ไม่ควรทำต่อให้คนคนนั้นเขามาทำเลวกับเราจริงๆเราก็อย่าทำเพราะมันไม่เกิดประโยชน์กับเราคนโง่เท่านั้นที่ทำให้ตัวเองเสียประโยชน์คนอื่นก็เสียประโยชน์ด้วยคือด่าเขาเสร็จเนี่ยเขาอาจจะเสียประโยชน์แต่กูก็เสียประโยชน์เหมือนกันการกระทำอะไรก็ตามที่ไม่มีคนได้ประโยชน์เขาเรียกว่าเป็นคนโง่ถ้าเราเป็นคนไม่โง่เราก็ไม่ทำถ้าไปพูดถึงเรื่องนี้เข้าไปแล้วเนี่ยผมจะบอกว่าเวลาทำอะไรให้คิดถึงทฤษฎีโง่ศาสตร์เอาไว้ให้คุณคำนวณดูว่ามันมีประโยชน์กับตัวเองไหมหรือประโยชน์กับคนอื่นไหมถ้าทำมันไปแล้วไม่เกิดประโยชน์กับใครเลยเราก็ไม่ทำเพราะมันเป็นโง่ศาสตร์คนฉลาดเนี่ยเขาก็จะทำสิ่งที่ตัวเองได้ประโยชน์เสมอตัวเองได้ประโยชน์คนอื่นได้ประโยชน์เขาเรียกว่าฉลาดอย่างแท้ทรูตัวเองได้ประโยชน์คนอื่นเสียประโยชน์ก็เป็นคนโฉดแต่ก็ยังฉลาดอยู่ดี
ครับ อ่า ครับ
<laughs> เพราะฉะนั้นถ้าถามผมก็คือเราต้องอยู่ใน category คนฉลาดเสมอถ้าทำไปแล้วคนอื่นได้ประโยชน์แล้วเราเสียประโยชน์ไอ้อย่างนี้เป็นคนน่าสมเพชไอ้เราก็ไม่ทำ
ถ้าสมมุติว่าเราย้อนเวลากลับไปช่วงก่อนที่เราจะมาเป็นครีเอเตอร์ได้เราอยากบอกอะไรกับตัวเองในช่วงนั้นบ้างครับ
ไม่มีอะไรจะบอกคือผมไม่ได้เป็นคนที่อยากได้อยากอะไรไปมากอยู่แล้วอาจจะฟังดูแปลกนิดนึงนะครับว่าพี่หนึ่งไม่อยากได้แล้วมันได้ได้ยังไงบางอย่างเนี่ยถ้าคุณคู่ควรกับมันคุณจะได้แค่นั้นเองคุณไม่ต้องไปอยากได้หรอกคุณทำตัวให้คู่ควรกับมันก็พอถ้าถามผมว่าอยากทำได้แบบนี้ผมก็คงต้องบอกว่าผมก็คงต้องทำตัวให้คู่ควรกว่านี้ถ้าผมอยากจะไปได้แบรนด์ใหญ่เข้ามาสปอนเซอร์ผมก็ต้องคู่ควรกับมันก็เท่านั้นเอง
ครับ แล้วคุณหนึ่งมองช่องปปรวยกว่าย่อมดีกว่าหรือมองตัวเองในฐานะครีเอเตอร์ในอีก3ปีถึง5ปีข้างหน้าไว้ยังไงบ้างครับ
คือผมไม่อยากทำอยู่เรื่องนึงแต่ยังทำไม่สำเร็จยังทำไม่ไปถึงไหนเลยคือผมก็มองว่าเราก็มีเรื่องมันทำแล้วสนุกนะคือผมทำอะไรถ้ามันสนุกก็จะทำอย่างเช่นไอ้ Multi Channel Network เนี่ยคือถ้าทำถึงตรงนั้นได้มันจะเป็น Multi Channel Network ที่มี Creator อยู่หลายๆคนในค่ายเราเหมือนเป็นดารา
ครับ
เหมือนเราเป็นธุรกิจปั้น influ แล้วก็ธุรกิจที่ทำรายได้จากสปอนเซอร์นะนี่ก็จะเป็นธุรกิจอีกธุรกิจหนึ่งที่เราวาดแผนเอาไว้อยู่แต่ยังไม่ลงมือทำสักทีเพราะว่า ยังไม่พบทีมอะถ้าเราไม่เจอทีมนั้นเราก็ยังทำไม่ได้ไม่สามารถทำได้นั่นคือสิ่งที่ผมฝันไว้อยู่ว่ามันต้องมีคนที่นามสกุลรวยกว่าย่อมดีกว่าเช่นพี่ปิ๊บรวยกว่าย่อมดีกว่าหรือเป็นสังกัดช่องเรา
คำถามสุดท้ายครับ อันนี้ถามในฐานะเจ้าของบริษัทมหาชนบ้าง ในยุคนี้ครับเศรษฐกิจมันค่อนข้างยากแล้ว SME สักคนหนึ่งอ่ะอยากทำธุรกิจอยากฝากอะไรถึงพวกเขาบ้างครับ
เรื่องการเงินเป็นเรื่องที่เป็น basic คุณต้องรู้เรื่องนี้ก่อน คือส่วนใหญ่ SME ก็จะไปมุ่งพัฒนา Product แล้วมุ่งพัฒนา Product ให้แตกต่างเป็นหลัก แต่จริงๆแล้ว Fundamental ของมันคือเรื่องเงินกับเรื่องการสื่อสารแบรนด์ เพราะตอนนี้สิ่งที่ผมต้องการจะบอกก็คือว่าการได้รับความสนใจมันมีค่าเป็นเงิน การทำคอนเทนต์ในอินเทอร์เน็ตหรือการทำตัวตนในโซเชียลเน็ตเวิร์กเนี่ยเป็นสิ่งที่ต้องทำไม่ใช่เป็นสิ่งที่จ้างคนอื่นเขาทำตัวเจ้าของกิจการเองควรทำเอง เพราะคุณไม่สามารถที่จะเล่าแบรนด์คุณได้ดีกว่าตัวเอง แล้วก็ไปให้คนอื่นเขาทำทำไมคุณต้องไปปั้นให้คนอื่นมันดัง ในเมื่อตัวเองย่อมเข้าใจ value ของตัวเองดีที่สุดอยู่แล้วก็ไปทำเองไอ้การได้รับความน่าสนใจเนี่ยมันมีค่าอยู่ แต่ว่ามันจะทำให้เกิดเงินได้หรือเปล่าแต่ว่าคุณต้องมีเนื้อหา ซึ่งธุรกิจของคุณคือเนื้อหา แต่เนื้อหาของคุณต้องได้รับความน่าสนใจ มันถึงจะเกิดเป็นเงินเยอะๆได้ เพราะฉะนั้นเรื่องนี้เป็นสิ่งที่เป็นเรื่องของ basic ที่ทางผู้ประกอบการควรจะเรียนรู้ แล้วก็นอกจากเรื่องเงินมี 2 เรื่องนี้แหละที่คุณจะเรียนรู้ ส่วนในเรื่องการทำธุรกิจของคุณเนี่ยคุณทำเป็นอยู่แล้วก็โดยสรุปคือมี 3 ขา คือการทำธุรกิจการสร้างปั้นการรับรู้ แล้วก็เรื่องของความรู้ด้านการเงิน